รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย มิติใหม่ที่ปลายด้ามขวาน
สวัสดีค่ะ พบกับรายการมิติใหม่ที่ปลายด้ามขวาน รายการที่จะพาทุกคนไปค้นพบกับเรื่องราวอันหลากหลายมิติในจังหวัดปาตานีค่ะ อย่างที่คุณผู้ชมทราบนะคะว่าในพื้นที่บริเวณจังหวัดปาตานี และพื้นที่โดยรอบ มีความหลากหลายทางด้านศาสนาและวัฒนธรรม ทั้งชาวไทยพุทธและชาวไทยมุสลิมที่ผสมผสานกันอยู่ณที่แห่งนี้
ศาสนา ศรัทธา และความเชื่อ สิ่งเหล่านี้ถือว่ามีความสำคัญต่อปาตานี ดินแดนในคาบสมุทรมลายูตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน หากใครเคยมาจังหวัดปาตานี คงสังเกตเห็นในความหลากหลายในการอยู่ร่วมกันของชาวไทยพุทธ ไทยมุสลิม รวมถึงชาวไทยเชื้อสายจีน ความกลมกลืนของการอยู่ร่วมกันได้อย่างสันติสุขเหล่านี้เกิดขึ้นได้เช่นไร และจะมีที่มาที่ไปอย่างไร เดี๋ยวเราไปติดตามเรื่องนี้กันค่ะ
ครูมาค่ะในปาตานีปัจจุบันนี้ค่ะ
ครับ
อย่างที่เราเห็นอยู่ปัจจุบันนี้ที่มีวัฒนธรรมหลากหลายเข้ามาเนี่ยค่ะ คนส่วนใหญ่เขานับถือศาสนาอะไรคะครูมะ
ในปาตานีนะครับใน3จังหวัดนี้ครับก็นับถือศาสนาอิสลามประมาณ
ค่ะ
80% นะครับ
และวัฒนธรรมที่หลากหลายที่รวมกันอยู่ที่เนี่ยค่ะ ครูมะมีลักษณะแตกต่างกันอย่างไรคะ
พื้นถิ่นที่นี่คือคนมาลายูนะครับแล้วก็มีคนจีนนะครับแล้วก็มีคนไทยพุทธอยู่ตรงนี้นะครับมุสลิมหรืออิสลามก็มีมัสยิดนะครับของไทยพุทธก็มีวัดส่วนคนจีนก็มีศาลเจ้านะครับแล้วก็3วัฒนธรรมนี้ก็อยู่ด้วยกันอย่างสงบสุขฉันพี่น้องมาตั้งแต่อดีตนะครับจนถึงปัจจุบันนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ
ปาตานีเนี่ยนะครับเป็นดินแดนที่มันตั้งอยู่บนเส้นทางการค้านะเพราะนั้นแต่อดีตกาลนานมาเนี่ยจึงมีผู้คนต่างชาติต่างศาสนาต่างวัฒนธรรมเนี่ยแวะเวียนเข้ามานะตั้งแต่ในช่วงต้นคริสตศตวรรษก็มีสิ่งเหล่านี้แล้ว ความเชื่อนั้นเนี่ยมันมีตั้งแต่ฮินดูนะมีพุทธมหายานที่มาภายหลัง และมีอิทธิพลแผ่กว้าง แล้วก็ท้ายสุดก็ได้เข้ามาครอบงำกลายเป็นคติความเชื่อนำของพื้นภูมิภาคนี้นั้นเนี่ยก็คือศาสนาอิสลามนะแต่ก็ไม่เป็นศาสนาอิสลามในลักษณะที่จะต้องเคร่งครัดเหมือนกับในโลกตะวันออกกลาง เพราะทั้งนี้เพราะว่าพื้นฐานของผู้คนในแถบนี้เนี่ยมีการผสมผสานของคติความเชื่ออันหลากหลายมาก่อนที่จะนับศาสนาอิสลามเข้ามาเป็นศาสนาประจำสังคม
คุณผู้ชมคะ ถึงแม้ว่าปัตตานีแห่งนี้จะมีความหลากหลายทางด้านศาสนา วัฒนธรรม และเชื้อชาติที่อาศัยอยู่รวมกันในที่แห่งนี้ จากที่เดียสังเกตเห็นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมัสยิด ศาลเจ้า หรือวัดที่อยู่คู่บ้านคู่เมือง หรือจะเป็นตึกรางบ้านช่องที่แสดงออกถึงความหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นไทย มลายู จีน และยุโรป ทั้งหมดนี้ถูกหล่อหลอมให้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน และอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขในจังหวัดปัตตานี และทั้งหมดนี้ค่ะก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับความเชื่อ ศาสนา และความศรัทธาในจังหวัดปัตตานีค่ะ ในตอนต่อไปจะมีเนื้อหาอะไร อย่าลืมติดตามรับชมกันต่อค่ะ กับรายการมิติใหม่ที่ปลายด้ามขวาน วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
เมื่อก่อนวิถีชีวิตของผู้คนริมน้ำอะค่ะเขามีการใช้ชีวิตแล้วก็ทำอาชีพอะไรกันบ้างคะ
พื้นที่ส่วนหนึ่งของปัตตานีเนี่ยมันเป็นแหลมที่มันยื่นยาวออกไปทำให้มันมีความเหมาะสมในการที่จะเป็นท่าเรือในที่สุด